บรรดาแมวทั้งหลายนะคะ ครอบครัวแมวแม่ทองแท้ตอนนี้เหลือกันอยู่4ตัวผู้หญิงล้วนๆนะจ๊ะ ตัวเมียล้วนๆเลยจ้า คุณทองเงินนะคะ ลูกแมวลูกชาย เสียชีวิตไปเรียบร้อยด้วยการโดน วางยาเบื่อนะคะ ตอนนี้ก็คือแม่ทองแท้นะคะ แม่ทองแท้ อันนี้ซา ตัวขาวคือเจ้าสอง ตัวน้ำตาลคือเจ้าสาม อยู่ข้างล่างคือเจ้าหนึ่ง เจ้าหนึ่งจะมีหน้าตามอมแมมและตัวโตคล้ายแม่แมว คือแม่ทองแท้มากที่สุดบางที แอดมินก็หลงนะคะ บางทีกำลังแบบว่า สารวนจับ อ้าว นี่มันแม่หรือลูกเนี่ย ตัวมันแบบบึกๆเลยนะคะ เขากินเก่งค่ะ กินนมแม่แล้วก็กินอาหารนะคะ แต่ตอนนี้แมวมันจะย่างครบ7เดือนแล้วนะคะ คุณแม่แมวเขาก็จะไม่ยอมให้กินนม แล้วก็จะคอยขู่แล้วค่ะ ไม่ให้เข้าใกล้นะคะ เจ้าสามจะขี้โวยวายพอๆกับเจ้าสองค่ะ เป็นแมวที่หน้าตาดุดัน แล้วก็ตะกะ งับกลืนงับกลืนนะคะ อย่าได้โยนอาหารให้นะ เธอจะไม่รู้จักต่อมอิ่มนะคะ เธอจะงับกลืนแล้วแหกปากร้องขอใหม่ค่ะ นี่คือนิสัยแมวน้ำตาลนะคะ ส่วนสองนี่เขาเป็นคุณนายนะคะ เขาจะนั่งอยู่เก้าอี้ไม้ประจำของเขานะคะ แล้วเขาก็จะร้องขอแม่มนุษย์ เขาจะกินแบบแยกเดี่ยวนะคะ ไม่ยอมไปกินอาหารที่ มนุษย์เตรียมวางไว้ให้แมวกินนะคะ เขาจะรอจนกว่าแม่มนุษย์จะ ใจอ่อนนะคะ เตรียมอาหารให้เขาเฉพาะ ตัวเดียวเลยนะคะ นี่คือนิสัยของแมวแต่ละตัวไม่เหมือนกันเนาะ สามนี่เขาก็จะเรียกร้องความสนใจ และเป็นแมวช่างรู้ช่างอยากรู้อยากเห็น หนึ่งนี่จะเป็นแมวที่เป็นใบ้นะ คือเขาไม่ค่อยร้องไม่ค่อยอะไรเลยค่ะ แต่ก็เป็นแมวนิสัยขี้ขโมยเหมือนแม่นะ อย่าเผลอนะ ปลานี่นะคะ จ้องแล้วนะคะ วันนี้ทอดปลานะคะ เตรียมไหว้ออกพรรษาค่ะ ต้องคอยระวัง ไม่งั้นเสร็จบรรดาครอบครัวแมวทั้งหลาย4ตัวนี่จ้องอยู่แล้วค่ะ ก็เป็นวัน ก่อนวันออกพรรษา1วันนะคะ พามาดูชีวิตใน1วันของครอบครัวแม่ทองแท้กันนะจ๊ะ เราก็จะนั่ง นั่งมั่งนอนมั่งนะ รอจังหวะเผลอมนุษย์ก็จะงาบปลาทอดไปนะคะ เผลอไม่ได้ค่ะ เป็นนิสัยของเขาเนาะ เขาไม่รู้หนัง เขาไม่เข้าใจหรอกค่ะว่ามนุษย์บอกว่าอย่ากิน อย่ากินนะคะ เขาก็ไม่สนใจค่ะ เราต้องคอยระวังเองนะ สำหรับคลิปนี้ก็จบไว้แต่เพียงเท่านี้นะคะ ไว้พบกันใหม่ในโอกาสหน้า อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้ช่องแม่ทองแท้ด้วยนะจ๊ะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า บ๊ายบาย see you again.